ไงครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกข่าวอัปเดตใหม่ Dandy's World ฮะ ใช่ ฟังไม่ผิดอัปเดตใหม่ และอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นอัปเดตอีเวนต์ใหม่ด้วยครับ เป็นอัปเดตอีเวนต์รอบที่ 2 นะฮะ หลังจากวันคริสต์มาสนะครับท่านผู้ชม คืออัปเดตครั้งนี้นะครับผมเหมือนจะได้รับการยืนยันมาแล้วด้วยนะ แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อแบบ 50-50 ไปก่อนนะครับผม ทุกคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมว่าอัปเดตครั้งนี้จะเป็นอัปเดตอะไร อัปเดตครั้งนี้คืออัปเดตวันอีสเตอร์นั่นเองนะครับ คืออัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอัปเดตในวันอีสเตอร์ ซึ่งวันอีสเตอร์ของชาวอังกฤษเนี่ยจะมาในวันที่ 20 เมษายน 2568 นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตในช่วงเวลานั้นเลยหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยอะไรมาให้เราดูบ้างนะครับ โอเค เรามาดูอย่างแรกนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวของตัวละครตัวใหม่หรือว่า skin ใหม่นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมเดานะ น่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะฮะทุกคน เรามาดูกันก่อนครับ เนี่ย มันจะมีไม้เท้าอยู่ <laughs> ดูทีท่าแล้วน่าจะ movement speed 1นะฮะ โอเค มาดูกัน จะมีตัวออกสีแบบสีน้ำตาลอ่อนนะฮะ มีเสื้อนะครับ แล้วก็มีกระดุมสีดำนะฮะ มีโบสีเหลืองด้วยนะครับทุกคน เหมือนโรเจอร์เลยอะ <laughs> เหมือนโรเจอร์เลยอะเหมือนโรเจอร์ใส่ skin อะเออทุกคนสงสัยว่าเออ เหมือนใช่เลย มันใช่เลยเนี่ย แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันจะออกเป็นตัวอะไรนะ เพราะเขายังไม่ให้เราเห็นหัวนั่นเอง เรามาดูอย่างที่2ครับ map ใหม่ map ใหม่ของอีเวนต์อีสเตอร์เนี่ยนะครับ จะออกแนวป่าไม้ครับท่านผู้ชม เนี่ยดูดิ เป็นป่าไม้โอ้มีไข่ด้วยนะฮะ มีไข่2ฟองนะครับ ทุกคนที่ผมเห็นนะ มีเหมือนไข่ช็อกโกแลตแล้วก็ไข่จุดนะครับ แล้วก็เหมือนแบบเป็นแนวป่าไม้จริงๆนะครับผม แล้วทุกคนดูเข้าไปครับ ข้างในนะเหมือนจะเป็นห้องนะครับ ทุกคน แล้วก็มีลิฟต์อยู่ ซึ่งเท่าที่ผมเดานะ เราจะออกมาจากทางลิฟต์ตรงนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงป่าตรงเนี้ยเราจะออกมาดูได้หรือเปล่านะครับผม เราจะออกมาเดินได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะเป็นพ็อปเฉยๆนะครับ ทุกคน คือเท่าที่ผมเดาเนี่ยน่าจะออกมาดูได้นะครับ ทุกคน ดูจากที่แหว่งๆที่มันอาจจะมีเครื่อง <laughs> มีเครื่องให้เราสกัดนะครับผม เออโอเค ผมว่า map นี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ ก็มันเป็นวันอีสเตอร์อะมันก็ต้องมีแบบแนวป่าไม้หน่อยนะครับผม โอเค อันนี้เข้าใจอยู่ เขาปล่อย teaser มาแค่นี้จริงๆนะครับ ไม่ปล่อยมาอีกแล้วนะฮะ มีแค่2อย่าง map ใหม่กับไอตูนตัวใหม่ ไม่ก็ skin นะ <laughs> เออ นะครับผม แต่ผมอยากให้เขาเนี่ยปล่อยอีเวนต์หนึ่งอะให้ตูนมันมีสัก4ตัวนะฮะทุกคน คือเหมือนอีเวนต์วันคริสต์มาสอะคือแบบให้เราเก็บเยอะๆอะคนวันนี้นะครับผมมาบอกข่าวแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งนะครับเราต้องเชื่อกันก่อนนะครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับ คือมันอาจจะเป็น April Fool Day ก็ได้นะครับผมในวันที่1นั่นเอง คือก็นะครับเชื่อไปก่อนนะครับสัก 50-50 นะ อย่าเพิ่งเชื่อแบบ 100% นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนผมมาบอกข่าวแค่นี้แหละครับ